ต้นค้างคาวนะคะ ค่ะนะคะ เมื่อกี้นี่ก็ได้ถอนต้นค้างคาวดำนะคะเนาะ ยายเตื่อยก็แวะลงมาเบิ่งเฟิร์นนะคะ เฟิร์นนะคะ เฟิร์นสวยๆนะคะ มาดูเฟิร์น เฟิร์นป่านะคะ จะบ่ถอนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆค่ะ หาเบิ่งนะคะ มันมีอีหยังแน่เนาะ อู้ อันนี้ดอกอะไร อันนี้ต้นอะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้จักไหมเนี่ย อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย กกอีหยังบ่ฮู้พี่น้อง แม่นดอกหมามุ่ยวะพี่น้อง บ่แม่นนะ เนี่ย สองดอกนะคะ มันเป็นแบบเนี้ยนะคะ โอ้ กลัว แม่นหมามุ่ยบ่พี่น้อง อ๋อ ให้ย่านเป็นหมามุ่ยเนาะ เฮาบ่ฮู้จักเนาะ เฮาบ่จับเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ทางพุ้นนะคะเนาะ วิวดีพี่น้อง นี่ทุ่งนานะคะ อันนี้ทุ่งนานะคะ ที่มองเห็นนี่ อันนั้นเขากำลังโค่นไม้สักกันนะคะ เฮ็ดสวนนะคะเนาะ ไอ้อันทางโน้นเป็นภูเขา ทางนั้นเป็นภูเขาพี่น้อง อันนี้ทุ่งนานะคะเนาะ ยายเตื่อยกับสิย่างอยู่นำมันนี่นะคะ ย่างอยู่เทิงเขาคือกันนะคะเนาะ อันนี้ใบชงโคนะคะ นี่ อันนี้ต้นชงโคเลยพี่น้อง ต้นใบยะนางพี่น้อง ใบยะนางต้นนี้เป็นต้นใบยะนางตัวเมียเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก้าพริกไทยเด้อพี่น้อง อันนี้ก้าพริกไทยหมดเลยนะคะ อันนี้ก้าพริกไทยหมดเลยนะ พริกไทยดำนะคะนี่ก้าพริกไทยดำหมดเลย นี่เต็มหมดเลยนะคะ นี่แม่นฮดเลยพี่น้อง มันลาไปตามดินนะคะเนาะ ขึ้นไปถึงนู่นนะคะ นี่ก้าพริกไทยนะคะก้าพริกไทยดำ อยู่ในป่านะคะ จงอางพี่น้องนะคะ จงอางนะคะนี่งามๆเลยนะพี่น้องเนาะ ดูนะคะสวยๆ อันนี้ก็จงอางเหมือนกันนะคะก้านลายนะคะดูก้านเขาก่อนนะคะลายแดงนะคะ อันนี้จงอางก้านเขียวนะคะ นี่นะคะ อันนี้ปลาจงอางนะคะพี่น้อง ดูนะคะมันทั้งนั้นเลยนะคะเยอะแยะตาเปะพี่น้องเอ๋ยนะคะ นี่นะคะหน้าลายเหมือนกันนะคะ จะออกลายนะคะลายเหลืองนะคะ นี่พี่น้อง มันทั้งนั้นเลยพี่น้องลายนะคะเนาะ ดูนะคะ ดูนะคะเต็มนะคะ แม่นทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ก็จงอางนะคะ อันนี้จัน อาเสนีจันแดงนะคะ อันนี้ก็จงอางนะคะ อันนั้นเฟิร์นนะคะนี่เฟิร์นพี่น้อง นี่ อันนี้เฟิร์นนะคะ นี่ค้างคาวนะคะ นี่ที่ยายเตยให้ดูแต่ต้นคลิปนะคะ อันนี้ว่านสากเหล็กนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะอันนี้เซลนะคะ เดี๋ยวเอาสักนิดนะคะถอนไปด้วยนะคะ นิดเดียวค่ะเนาะ เอานิดนึงนะคะอันนี้ก็เอาไปด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆแล้วนะคะ เอาซะเลยนะคะ นี่ สวยไหมคะ อันนี้ หมาก ขันหมาก ต้นขันหมากนะคะ นี่นะ สวยๆนะคะ นี่ก็เอาเหมือนกัน ลองเอาไปปลูกดูนะคะ อันนี้ก็ค้างคาวดำนะคะ นี่ เอาไปแล้วนะคะ ค้างคาวดำ เอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราได้นะคะ นี่นะคะ ขันหมาก นี่สวยไหมคะ รอดไม่รอดไม่รู้แต่เอาไปก่อนนะคะ อันนี้ก็ค้างคาวนะคะนี่ต้นค้างคาวต้นเล็กๆกับลูกเล็กๆของเขานะคะ นางเกิดอยู่ข้างๆกับพวกอันนี้นะคะบอน จงอางนะคะ นี่ค่ะลูกเล็กๆเขาเยอะแยะเลยนะคะ ที่เขาเกิดใหม่นะคะ นี่บอนจงอางหน้าลายนะคะ เล็กๆก็มีนะคะ นี่พี่น้องขาดเลยนะคะ นี่หลายพี่น้องนะคะ ต้นอันนี้นะคะเนาะ นี่ ขันเศรษฐีนะคะ ขันหมากเศรษฐีนะคะ เนี่ยพี่น้อง หลายๆค่ะเนาะขันหมากเศรษฐีนี่หลายค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะต้นกล้าเพิ่นขึ้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ที่เตยเคยถอนไปเทื่อนึงแล้วนะคะ แต่ว่าที่เตยบ่ได้เพาะไว้นะก็เอาไปให้หมู่นะคะเนาะ มีส่งลูกค้าน้องกับปะนันนะคะเนาะ ที่เตยได้ถอนส่งลูกค้าก็มีนะคะ แล้วก็รอบนี้จะมาถอนไปปลูกเองนะสักต้นสองต้นนะคะสวยๆ นะ ต้นใหญ่ๆก็มีนะคะ ต้นใหญ่ข้างในนู่น เอาต้นเล็กเนี่ยนะคะเอาไปเพาะไว้ก่อนนะสวยๆนะคะ ลองดูนะคะ เขาก็สวยดีนะคะ ถอนเอาเลยเนาะ เกิดง่ายเลย เอาแค่นี้พอนะคะ ไม่เอาเยอะนะ จะเอาไปใส่กระถางปลูกไว้นะคะสวยๆ ได้แล้วนะคะ อันนี้กิ่วลมนะคะ คือเฟิร์นชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเฟิร์น เฟิร์นนี่สวยนะคะ ดูนะคะ เฟิร์นพี่น้อง กกเฟิร์นนะคะ เฟิร์นกิ่วลมนะคะเนาะ อันนี้บอนจงอางนะคะ เป็นดอกแล้วด้วยนะคะ เนี่ยว่านสากเหล็กพี่น้องเนี่ย นี่ลูกเพิ่นนะคะเนาะ อันนี้ลูกสากเหล็กเด้พี่น้อง อันนี้ต้นเพิ่นนะคะเนาะ คล้ายๆกับต้นว่านนกคุ้มนะคะเนาะ สากเหล็กนะคะ เป็นกล้วยไม้ดินนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้จงอางก้านลายนะคะ โอ้ต้นสวยๆเลยนะคะ ดูก้านเขานะคะ เป็นพิเศษนะคะ ลายแดงนะคะ ลายออกแดงนะคะ อันนี้ดอกของเขานะคะ โอ้เดี๋ยวเอาดอกไว้ตั้งนิดนึงลูกมันนะ เดี๋ยวจะเอาลูกเขาไปเพาะด้วยนะคะนี่ลูกของเขานะคะ เป็นลูกแล้วนะคะ ลักษณะเด่นก็คือก้านเขาจะลายแดงนะคะ นี่ ลักษณะเด่นคือก้านเขาจะลายนะคะ จงอางนะคะ วัดจงอาง ลายหินอ่อนนะ เพื่อนคงจะรู้จักกันดีอะเนาะ นักสะสมต้นไม้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ชอบต้นไม้นะคะ นี่อันนี้เอาไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องอุ้ยงามค่ะพี่น้องเอ้ยสะอ่อนแห้ง เนี่ย ดูนะคะ หน้าเขา มาดูนะคะ ต้นนี้ก็สวย พี่เดนเนี่ยสวยพี่น้องเอ้ย เจ้าของงามพี่น้องเนี่ย ไฮยะ โอ้ บงเนี่ยพี่น้อง ศอกหนึ่งได้นะคะใบคนน่ะ มึงเนี่ยความแหลม แหลมหลกสวงมากเลยพี่น้อง โอ้ลักษณะคล้ายกับ จงอางเนาะดู ดูไกลๆเนาะ ดูไกลๆสวยไหมคะ งามบ่พี่น้องโฟกัสหน่อยนั่นนี่ โอ้ย มันงามมันสิไปใส่นะคะเนาะโอ้ยคัก งามๆพี่น้องงามๆงามอันนี้ก็ดอกสาบเสือพี่น้อง เริ่มเป็นดอกหนาแรงมากกับเป็นดอกนะคะเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะนะคะยายเตยกับอันพาพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งคลิป ไปหาต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ หาต้นไม้ต้นตอกนะคะ หาอันนี้ก็ยายเตยก็ได้ไปก็คือ หว่านเศรษฐี นะคะหว่านเศรษฐีคือ ไม่แม่นหว่านเศรษฐีนะขันหมากเศรษฐีนะคะ แล้วก็ ต้นเซลนะคะ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งยายเตยจำไม่ได้นะคะ มันมีชื่อเฉพาะอยู่นะคะ แล้วก็ อีกอย่างคือยายเตยได้ไปก็คือนะคะว่านสากเหล็กนะคะ ต้นเซลนะคะ แล้วก็ลูกบอนจงอางนะคะ ได้ไปรวมๆแล้วมันมีสัก5 ลูกนี่แหละน่าจะเอาไปเพาะลองดูถ้ามันเกิดกับ ถ้าเราเพาะกับเมล็ดนี่จะเกิดไหมนะคะ แล้วก็ขันหมากเศรษฐีนะคะ นะคะ คลิปนี้นะคะยายเตยนะคะยายเตยก็เดินทางมานะคะ จน ถึงเวลานะคะ สิกลับแล้วพี่น้องนะคะ พาส้มกกใหม่กกตอกตั้งแต่ต้นคลิปพี่น้องนะคะยายเตยพาไปเบิ่งอัน กกอันหว้านค้างคาวนะคะ ต้นค้างคาวดำนะคะ แล้วก็ จงอางนะคะบอนจงอางก้านลายมั่งก้านเขียวมั่งนะคะ แล้วก็ว่านเศรษฐีสักเหล็กนะคะยายเตื่อยก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องนะเข้ามาชมคลิปแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ยายเตื่อยในเด้อพี่น้องนะคะเป็นกำลังใจให้ยายเตื่อยทำคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ยายเตื่อยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมีมือเดียวนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ